คิงคัพคือของขวัญวันเกิด ส่วนวันนี้ประตูที่นำนี่คือการต้อนรับน้องมาดริดใช่ไหมครับ
ก็ ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วผมว่าก็ก็ไม่ได้แบบว่าพิเศษอะไรมากหรอก
ครับ ปกติมุ้ยจะไม่ค่อยทำประตูมุ้ยมุ้ยมักจะจ่ายให้คนอื่น แต่วันนี้มุ้ยตัดสินใจยิงเองเลย มันเป็นสิ่งที่แฟนคลับต้องการเห็นมุ้ยเป็นแบบนี้
<laughs> ครับ ก็เอาไว้นัดหน้าจะจะพยายามหาจังหวะยิงยิงเยอะๆแล้วกัน
ครับส่วนใหญ่คนที่เขาได้เบบีเขาจะทำท่าดีใจแบบแกว่งอย่างเงี้ยฮะทำไมมุ้ยไม่ทำ
ก็
สไตล์มุ้ย
ก็ไม่ทำผมว่ามันมันไม่เกี่ยวกันนะหมายถึงโอเคเขาเกิดมาผมว่าก็เป็นของขวัญที่ดีแล้วที่ดีที่สุดแล้วไม่ต้องผมว่าเขาอาจจะไม่รับรู้ด้วยซ้ำว่าผมยิงเข้าหรือว่าผมดีใจเพื่อเขาอะไรเงี้ยผมว่าวันหนึ่งถ้าโตมาถ้าเขารับรู้ได้ก็คงคงคงไม่เกี่ยวกับว่าท่าดีใจ
ครับผมวันนี้เราชนะรวดนำเป็นจ่าฝูง สิบ นัดเต็มแล้วครับ มุ้ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับผมว่ามันมันก็เป็นผลงานที่ดีสำหรับเราอะไรเงี้ยเพราะว่าโอเคมันอาจจะมีช่วงที่เราทำผลงานได้ไม่ดีสองนัดอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่ามันยังไม่จบอ่ะมันยังไม่ถึงครึ่งเลกด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเราเราก็ต้องทำทำงานหนักกันต่อไปเราเราผมเชื่อว่าทุกคนไม่มีไม่ไม่ไม่มีความประมาทอยู่ในอยู่ในหัวอยู่แล้วทุกคนแค่แบบลงไปทำเต็มที่ทำตามแท็กติกที่พี่แบนบอกแล้วก็เหมือนเราช่วยกันทำงานอย่างหนักมากกว่าไม่ว่านัดนี้โอเคจะชนะแต่ว่านัดหน้าเราก็ต้องเตรียมพร้อมสำหรับนัดหน้าเราเราไม่ได้คิดว่าเราชนะมาสิบนัดแล้วเราไม่ต้องทำงานอะไรเลยแล้วลงไปเล่นแล้ว
บุรีรัมย์ทำสถิติไว้ สิบสี่ นัด ตอนนี้ สิบ นัดละ แซงได้ไหม
ผมว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้สนใจเรื่องสถิติผมว่าอยู่ที่เรามากกว่าผมว่าถ้าเราทำงานได้ดีแล้วอะไรเงี้ยผมว่าสถิติมันก็อาจจะมาเองก็ได้
ครับฝากถึงด้านหลังครับ ให้กำลังใจมุ้ยเยอะมากวันนี้
ครับก็ขอบคุณแฟนแฟนแฟนบอลทุกคนครับที่ให้กำลังใจครับก็ผมว่าโอเคบรรยากาศดีๆมันเริ่มกลับมาแล้วเงี้ยก็อยากให้มันเป็นบรรยากาศอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆ